เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
NISSAN Terra เข้าใหม่ 1 คันนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่ารถโคตรสวยครับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 89,000 กิโลเองครับตัวนี้นะครับผมเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากเครื่องยนต์ดีเซลนะครับใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้วันนี้มาชมกันครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า NISSAN Terra นะครับผมรถปี 2018 เป็นรุ่น 2.3 VL ขับเคลื่อน 2 ล้อเครื่องดีเซลนะครับเลขไมล์แท้ 89,000 กิโลคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับสภาพเนี่ยสวยจัดใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับราคาเนี่ยออกใหม่เชื่อไหมว่าแพงมากครับเกือบ1.5 ล้านครับเป็นมือสองวันนี้ราคาเนี่ยหายไปเยอะมากครับเราขายเพื่อนๆเพียงแค่ 648,000 บาทครับราคานี้นะครับผมซื้อสดไม่ต้องเสียแวตครับซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 12,000 บาทครับและคันนี้สามารถผ่อนได้นาน84งวดนะครับถ้าใครชอบรุ่นนี้โฉมนี้วันนี้รีบมาจัดเลยครับด้านหน้านะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟ daytime running light นะครับผมโคมไฟเนี่ยสวยกริบเลยนะครับกระจังหน้านะครับผมเป็นโครเมียมตัดกับโลโก้ของนิสสันนะครับมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาด้านหน้าให้นะครับด้านล่างสุดนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอก 2 จุดพร้อมชุดแต่งโครเมียมเดิมจากโรงงานครับตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับออปชั่น blind spot ให้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีน่าใช้มากครับตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะครับผมเป็นแม็กปักเงาสี two-tone นะครับยางปี 2022 ของมิชลินนะครับและคันนี้นะครับสเปคยางเนี่ย 265/60 R18 พร้อมดิสเบรกคู่หน้าครับด้านท้ายนะครับผมมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมไฟดีไซน์สวยใสกิ้งเลยครับเพื่อนๆตรงกลางนะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ของ NISSAN Terra นะครับมีฟังก์ชันกล้องมองหลังมาให้ครบถ้วนนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดเดิมจากโรงงานครับด้านท้ายนะครับผมมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมติดตั้งมาจากโรงงานนะครับออปชั่นหลักล้านบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับลองส่องภายในนะครับผมคันนี้เป็นเบาะนั่ง 3 แถวตอนนะครับนั่งได้ 7 คนนะครับเบาะหลังสุดเนี่ยเราพับอยู่นะครับผมสังเกตไหมว่าภายในนะครับผมสูงโปร่งโล่งสบายนะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับมาพร้อมกับจอทีวี 2 จอนะครับผมมีแอร์หลังคาให้รอบคันนะครับย้ำอีกครั้งว่าใครมองหารถครอบครัวนะครับผมคันนี้น่าใช้มากครับดูโครงสร้างด้านบนกันต่อครับเพื่อนๆน็อตยึดฝาโปร่งด้านบนนะครับผมไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาเดิมหมดจากโรงงานนะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมรอยซีลกาวอยู่ครบหมดเลยนะครับลองดูที่สลักด้านขวาด้านซ้ายนะครับรอยเม็ดอาร์ครอยเหล็กพับอยู่ครบหมดเลยนะครับผมคันนี้รับประกันว่ารถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้เลยครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้สภาพเนี่ยสวยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับที่สำคัญเนี่ยออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยครับเลขไมล์คันนี้นะครับผมเพียงแค่ 89,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function มาพร้อมกับ Cruise Control Airbag 1 ใบสภาพใหม่มากครับ คอนโซลตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอ Android เปลี่ยนใหม่มานะครับมีฟังก์ชันครบเลยนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธ Navigator กล้องหลังครบเลยนะครับผมแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับปุ่มแป้งต่างเนียนกริบพร้อมใช้งานนะครับไหลมาที่เกียร์ครับเพื่อนๆคันนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แผงเกียร์โครเมียมนะครับมีฟังก์ชันครบเลยนะครับผมใช้งานง่ายสะดวกสบายครับไหลมาที่ตัวเบาะครับเพื่อนๆคันนี้นะครับผมได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำรอบคันนะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานใหม่มากน่าใช้มากครับพามาชมเบาะนั่งด้านหลังครับเพื่อนๆคันนี้นะครับผมเป็นเบาะนั่ง3แถวตอนนะครับนั่งได้7คนนะครับภายในย้ำอีกครั้งว่าเป็นเบาะหนังแท้สีดำรอบคันนะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันแอร์ด้านหลังครับเพื่อนๆใครมองหารถครอบครัวนะครับผมตัวนี้น่าใช้เพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากครับและด้านบนนะครับผมมีจอทีวีให้อีก1จอขนาดใหญ่นะครับใครมีลูกมีหลานนะครับผมสามารถเอานี้ไปใช้งานได้เลยครับเบาะนั่งด้านหลังครับเพื่อนมันสามารถพับได้นะครับผมจากปุ่มคนขับนะครับเพียงแค่กดปุ่มแบบนี้นะครับสะดวกสบายพร้อมใช้งานครับพามาชมโครงสร้างด้านหน้านะครับผมเดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบนะครับลองดูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้ง2บานนะครับเม็ดอาร์คเหมือนกันเป๊ะนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าซ่อมแซมมาครับโครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบนะครับลองดูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้ง4บานนะครับผมไม่มีการซ่อมแซมมานะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยครับออปชั่นภายในคันนี้นะครับผมจัดเต็มมาให้แล้วนะครับพวงมาลัย power multi function หน้าจอทัชสกรีนนะครับแอร์ออโต้ที่สำคัญเนี่ยสภาพเนี่ยสวยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,300 ซีซีนะครับผมอัตราเร่งดีมากๆนะครับและต่อมานะครับดูที่ซอกด้านในครับเพื่อนๆซอกในนะครับผมน็อตยึดฝาโปร่งไม่เคยถอดนะครับผมเดิมหมดจากโรงงานนะครับแก้มด้านขวารอยหัวน็อตรอยเหล็กพับรอยซีลกาวอยู่ครบหมดนะครับไหลมาที่คานด้านหน้านะครับผมรอยเม็ดอาร์คครบเลยนะครับพลาสติกเนี่ยไม่มีการแกะมานะครับไปที่ด้านซ้ายกันต่อนะครับเพื่อนๆแก้มด้านซ้ายรอยหัวน็อตรอยเหล็กทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานนะครับไหลมาที่ด้านบนครับเพื่อนๆฝาโปร่งคันนี้เดิมจากโรงงานนะครับเพราะว่ารอยซีลกาวสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับคันนี้บอกเลยว่าถ้าใครมองหาอยู่นะครับผมรีบมาจัดเลยครับสรุปนะครับผมกับเจ้า Nissan Terra คันนี้นะครับผมรถปี 2018 เป็นรุ่น 2.3 VL เลขไมล์แท้เพียงแค่ 89,000 กิโลครับและคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับสภาพสวยมากครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับเกือบ1.5 ล้านครับเป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่าราคาหายไปโคตรเยอะครับเราขายเพื่อนๆเพียงแค่ 148,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 12,000 บาทครับและคันนี้สามารถผ่อนได้นาน84งวดนะครับผมสุดท้ายเนี่ยคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับไม่พอครับเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด1ปีหรือว่า 20,000 กิโลครับถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ